ดูผลงานกันครับตำรวจทางหลวงจังหวัดพิษณุโลกครับสกัดจับลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายสัญชาติจีนจากจังหวัดอุบลราชธานีมุ่งหน้าปลายทางที่เมียนมาครับ ที่สำนักงานตำรวจทางหลวง ห้า กองกำกับการ สาม ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พันตำรวจโทต่อสกุลแสนสุรีรังสิกุลผู้กำกับกองกำกับการ สาม กองบังคับการตำรวจทางหลวงกองกำกับการ ห้า กองบังคับการตำรวจทางหลวงพร้อมด้วยกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวสกัดจับขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวสัญชาติจีนลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมาย สี่ คนสัญชาติจีน สาม คนสัญชาติคาซัคสถาน หนึ่ง คนคนขับชาวไทยและผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีอีก ห้า คนรวมทั้งหมดทั้งสิ้น เก้า คนพร้อมด้วยของกลางรถยนต์บรรทุกยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีเทาดำหมายเลขทะเบียนขอไข่งองู เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ ชลบุรีรถยนต์บรรทุกยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่นหนู หกสามเก้าแปด อุบลราชธานีพร้อมด้วยโทรศัพท์มือถืออีก ห้า เครื่องครับ
ชุดผู้จับได้แร่งได้รับแจ้งจากสายรายงานค่ะว่าจะมีขบวนการลักลอบนำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรของไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะไปยังพื้นที่จังหวัดตากโดยใช้รถยนต์เป็นรถขนคนต่างด้าวพร้อมรถนำทางค่ะโดยจะออกจากพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมต่อมาค่ะชุดผู้จับกุมได้รับคำสั่งให้ติดตามจับกุมจึงได้ร่วมกันวางแผนจับกุมค่ะจากนั้นชุดผู้จับกุมได้ทำการติดตามความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดและทราบว่ารถยนต์ทั้งสองคันได้มุ่งหน้าเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกจึงได้แจ้งชุดผู้จับกุมตำรวจทางหลวงพิษณุโลกค่ะทำการสกัดกั้นเพื่อทำการตรวจค้นจับกุมต่อมาค่ะเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจากการสอบถามค่ะผู้ต้องหาการรับสารภาพว่าได้รับบุคคลต่างด้าวดังกล่าวมาจากพื้นที่ตำบลนาแวงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะไปยังพื้นที่ของจังหวัดตากในการเดินทางครั้งนี้ค่ะได้รับคำสั่งจากรถยนต์นำทางคอยโทรบอกเส้นทางจนกระทั่งทราบว่ารถยนต์นำทางได้ถูกจับกุมค่ะและได้บอกได้หลบหนีไปจากนั้นชุดผู้จับเนี่ยจึงได้ตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของผู้ต้องหารายหนึ่งพบว่ามีการติดต่อกับผู้ต้องหารายอื่นๆทางโทรศัพท์มือถือและเมื่อถูกจับกุมจึงส่งสัญญาณให้ผู้ต้องหาที่เหลือขับรถหนีไปค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงได้ตั้งข้อกล่าวหาชาวไทยทั้ง ห้า คนครับในความผิดฐานร่วมกันรู้เป็นคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองให้เข้าอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมส่วนผู้แรงงานต่างด้าวทั้ง สี่ รายครับได้แจ้งผ่านล่ามว่าผู้ถูกจับกุมจะมีความผิดในความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนั้นได้จัดทำบันทึกจับกุมและนำส่งตัวพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านแยงจังหวัดพิษณุโลกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันนี้